สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีหยังกินนะไปเบิ่งพี่น้อง ไปซื้ออยู่ตลาดบ่นะสาวน่ะ
อืมซื้อตลาดตลาดนั่นแหละ
อืม ได้ซุปหน่อไม้พี่น้องแม่นบ่ซุปหน่อไม้เนาะ
น้ำไม้สุกพัก
หมกปลา
แล้วก็แกงขี้เหล็ก
พัก
ก็แกงขี้เหล็กพี่น้อง
ใส่ลูกทิ้งนุ่งลูก ลงทีนี้
น้าสาวเฮ็ดหยังน่ะ
ยิงทีนี้
ใส่น้ำไม้ต้ม
อ่าอ่าอ่า
หน่อไม้ต้มพี่น้อง
แจ่ว
ปอกหน่อไม้ต้มจำแจ่วนำมามามากินข้าวเช้านำกันเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
บ่มาเด้อบ่ยีช้อน
นะพี่น้องร้านน้อยเพิ่นนำพ่อใหญ่เพิ่นมากินข้าว
โอ้ยรับดวงยาเลย
มาแล้วบ่
มีสมผักนำเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องอาหารตอนเช้ามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันตอนเช้าพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วก็ลงดำนาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อชาวยูทูบและยูทูบเด้อทั่วประเทศเด้อเอาข้าวกับความล่าเด้อบ๊ายบายมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สบาย กินข้าวนำกันเด้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อ
อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ เวลากินได้บ่ บ่เผ็ดบ่ไปสิกินตัวใด
อืม อืมแซ่บ
เนาะ
แซ่บ
กินตัวนี้
ต้มแล้วบ่ต้มแล้วบ่
โอ
อื้
จะแบบขี้เหล็ก
ม
อ้าวจำเบิ่ง ใช่ไปกินเผ็ดได้
โอ้กินง่ายกว่าลูกเขาอีกเนาะ
จำจางยังจำ
เอ้ย มันขมจริงๆ
มันยากแต่เฉพาะที่ยังไม่เฒ่านะกับเฮามันลูกเจ้ามันง่ายมันยากว่ะ กินค่ะ
เนี่ย
อืม
หมักก็กินแต่ทอดไข่แล้วไม่ได้กินหรอกเผ็ด
อืม
กินแล้วเพื่อนน่าจะง่ายกว่า
อันยากอยู่แล้วมันยังน้อย
อืม
ตอนนั้นนะ
เนาะ มันเห็นมันกินอยู่ในเดียวเลยเนาะบ่บ่เนาะมันกินเรื่องอยู่ในนึงเนาะ
ก็จะปีบางทีมาอยู่น้ำอันนี้สี่ปีแล้วได้นี่
อืมมันทำตัวหน่อยเนาะ
อืม
บางทีมันได้หาปี
อืม
หาปีหกปี กินข้าวจี้ มันมีหาเงินข้าวจี้กัดมะเก้ แต่น้ำตาล
น้ำตา น้ำตาลนั่นกิน ไข่
ปีหน้าเขาเรียนหาปีละไปเรียนเด้อ
อนุบาล
เห็นบ่ ปีหน้าไปเรียนเด้อเร็วเด้อ
ไงกับเขาอนุบาลได้เหรอ
ขี้ดื้อแล้วมาแล้วเขา
กินเป็นยังเนาะ
มันสิดื้อพอทำในหายังบ่ดื้อดอก
ไปพ่อหมู่หลายคน
อืม
ไปเรียนไปเห็นหมู่นะ ไปบ่ อยากไปเขาเรียนได้เร็วเด้อ
อืมหมกปลา ก็ บ้า ถ้ายังใครกับมือนั้นตัวเองชื่อเข้มลง แซ่บอยู่
บอกบ้านเหรอ ทำมาวันมา
มา
กินพี่ป้าเลยยัง
นี่แหละเป็นอะไร
กินบ่
ฮะ เออเห็นแล้ว
มา อัน
โอ้ วันนี้ไปรวมนู่นนี่นะ
มา
นี่บ้านประกาศส่งโป่ง
มีอะไร
ที่รวมทั้งหลายอยู่วัดนี่
เออเป็นอะไรรวม
นะสบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าลงกัน เออต้มน้ำใหม่เนาะ
น้ำบ่ จะน้ำบ่ลูก
บ่ ช่วง
เออกูอาบน้ำ
วันนี้เป็นอาบน้ำ
มาเด้เท่า ป่านเฮ็ดเวียกเช้าของเหือแตกเขาพาเขาได้ นะตัวเลยใช่ๆตัวน่ะ แล้วแล้วตัวฮะ
มันมายืนทางว่าอะไรพักวะ มันตากำลังบังมันเปิดโต๊ะ
ตื่นแต่เล็กเท่าได้เพิ่นได้
เออ
หมูตื่นหมูตื่นนำบ่ได้
นอนดึกดังวะ
นอนพอมัน
นอนพออยู่
นอนก็ดึก ลื่นก็ดึก
เส้นนั่งเบลลุกหรือบ่ฮะ
ยัง
แล้ว
ให้เป็นเยี่ยมกัน ที่อย่างต้องเรียนเร็วนี่
ผมนี่ให้นะ
มีอนุบาลบ่
เดี๋ยวพอปะมี
มีมี
มีอะไร
ตรงนี้เล็กตรงนี้
เด็กต่างหากอีกเด็กอะไรว่าอนุบาล
บ่นะ
เอาคนละแนวกันบ่
เด็กก็ แบบพ่อแม่เขาอยู่ราชการเขาเอามาฝากเขาเลี้ยงเด็กนะ
โอ้ เดี๋ยวมันเรียนมันน้ำผึ้งอยู่ที่โน่น
เออของเอกชนเขา
อยู่ที่ตลาดพุ่นน่ะนะที่ตลาดใหม่ใหม่พุ่นน่ะมันเลี้ยงเด็ก
อยู่หม่องไหนตลาดใหม่
อืมอยู่
ไปพี่บ่
อืมเหนือพุ่นละเทิงทั้งบ้าน
อืม มันไปหลอกครับ
โตก็ขึ้นไปน่ะ
ไปเหรอไปไม่เคยพาไป
แล้วเอา
มันเดี๋ยวไปรีวิวมัน
ค่ายตำรวจแล้วก็พวก ทางของการเมือง ขาย
ไปทางเวลาโพสไปเองเหรอ
บ่ได้ผู้สุดเอง
ก็ใกล้พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
กายเพิ่นทางไว้คนตาล
ที่ทางเก้าหุ่นเลาะ
โอ้
เลาะที่ทางเก้าหุ่นไปครับ
ทางไว้มันคนตาลเห็นนาติง
โอ้
อีร้อยเพิ่นบ่จื้ออีร้อยเพิ่นเพิ่นถามนะ
ว่า
เพิ่นจะว่าลูกคนนั้นละ
อืม
ไผแววๆใส่นี่วะ
ไปตะกร้ามาจากตลาดตะปิงอ่ะ
อืม วิ
พาไปตลาดใช่ไหม
วิในห้องใส่อ้าว
ตลาดนี่
มันไปยังจริง
จับไปฉันไปตะกร้า
มาจากตลาด
เอามาแต่ตลาดแต่กับ
เออ ไปตลาดมา
ครับชวนกันทำเป็นอย่างออกมา
ถือกุ๊บนะ
เรียกตะพี่อยู่ว่าแต่ถ้าที่ว่าเป็นสิว่าไผเนี่ยเป็นสิคิดบ่ออกนะ มันปิดปากเลย
เขาบ่จื้อเจ้าหรือเจ้าบ่จื้อเขาเลย
ฟังชื่อเข้าเราชื่อขอยดอก
บ่จื้อเหรอผู้เฒ่า
อยู่แล้วก่อนนี้บอก
อืม
เนาะผู้เฒ่าจื้อผู้หนุ่มยากเนาะ
ตายแล้วถึงเนาะ
อืม
บ่เท่าบ่เท่าคันได้อัดปากมันบ่จื้อได้
อืม
อ่าเนี่ยมันแล้วบ่
เห็นแตาตาบ่จื้อ
อืม แล้วจริงแล้วมาจือเฮา
มันซื่อๆบ่
เว้ากับเขากันว่าจังนึงว่าจังนึง
อืม
เล็กน้อยเขาจื้อเฮาสำเฮามันมันมืดแหละมืดการขยายแล้ว
อืม
เล็กน้อยคืออันนี้เขาบ้าแม่งสามสี่ปีไปเนี่ยอย่าลงมันแล้ว
ลงแค่ไหนก็เนี่ย
เขามั่งหน้ามั่งตา
แค่ง่ายไว้พวกนี้
เล็กน้อย ไม่ยอมเล่นเนี่ยมันใหญ่ไปเลยว่ะแป๊บเดียว สิบสาวแหละ เป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ล
นั่น อันนี้ให้ใหญ่ไว้
แซ่บนะ แซ่บปะ
งับ
แต่เมื่อวานนะขัดหัวหมูนะ
เชี่ย กระดูกพริก
สดทั้งน้ำพร้อมทั้งผักพร้อมเพิ่นมัก
อืมโอ้ ผักมันกินดีเลย
อ่ามาถึงใจเพิ่นบ่ว่าเฮ็ดอาหาร
ผักดิบ
ลุงเฮ็ดอาหารให้กิน
ผักสลัดผักอะไรกระหล่ำกระลิ่มเนาะมันม่วนใส่ม่วนใส่
อืม
เป็นมาแน่นอนบอกแต่พ่อจะไปอยู่
อืมมันกินเนื้อมา
อืมมักได้
ไปอยู่ในลุงนะ เพราะว่ามือมือลุงไง นะ อยู่ลุง
เมื่อวะ เมื่อวะเมื่ออยู่รักโลกบ่
แล้วแหละ
มันคืนเดียวยังหายมากน้องยังหายกลางคืนอยู่เนาะ
ถ้าได้ให้ก็
มาเอาเด้อแล้วเพื่อหาบอกเลยละ
คำมันติ
เฮ็ดใหญ่ดนนะปัญหากะ
อืม
บ่รถนะ
บ่นบ่
นั่น เศร้าให้แล้วก็เศร้า
คนมัน
นาทีเอาอีกหันนะ
หายง่ายจะไวกัน
อืมให้ง่ายซะไว้
เยอะนั่นมันเข้าว่ามีแนวหนวแนวอะไรนะ
ใครแม่ง คำเว่ากับ เว่าแบบบ่ญาติหมู่เสียใจนะ
อืม
เว้าแล้วแล้วก็ถือว่าสบายตัว อืมแล้วก็ดีใจแล้วก็เฉย
เราออกไปแล้ว บ่ได้บอกไปแล้ว <laughs> พอใจเลย
มันพอใจอย่างนั้นก็ได้ให้นักๆหนึ่งบาทหนึ่งแล้วแอกสองบาทสามบาทเท่า
มันโตพริกใจเพิ่นนะมื้อนะฮะ
อืม ให้เหลือใจอ่ะ
พริกใจเพิ่นแน่มื้อหน้าเฒ่าฮะ อืมเฮ็ดจ้ะ มาเฒ่าให้เพิ่นออก เพิ่นเครียดเฒ่าเพิ่นให้เพิ่นออกจากผ้าเฒ่า ไม่ง่าย
ย่ำเข้าไป แถวมันทางย่ำนี่มัน มืดแล้วมันเลยย่ำยากปั๊บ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 
กินขนมลายนั่น
นี่ได้แล้ว
อืม
ช่วงเลยกันเป็ดพี่น้องเอ้ย
พฤติกรรมอย่างไร
ประเภทขนมอมเข้าถึงมันก็ขนมมันเขาซื้อของเด็กเพิ่มแดงเลยลุกเลย นี่เลย
เดี๋ยวเห็นนะลูก
ดูย่นก็เริ่มที่วัดไหนมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ดูน้ำใส่ตะกร้าบ่วันนี้
เออเนี่ยเขามาอัดเนี่ยได้หมดแล้ว
โอ้
เขายาเขามาอัด
เมื่อยแล้วก็ลืมโอ้โหขึ้นมากับคำ
ลืมนะบัก
ลืมเนาะ เขายังลืมใส่มันรถบ้านนี่ใส่รถไทย มาอัดพามันกันฝนตกขึ้นนี่มัดน้ำมันเข้าถังรถไทย
อาจจะ ปลาไว้มันขึ้นก็แม่นน้ำมันนั่นแอสร้างนั่นก็เฮ้ย
เคยมัดเออเยี่ยงสิ
เคยพระเจ้าว่ามันเคยลงยังว่าบอกให้มันอัดมันเอากล้าเนี่ยมันตัดแต่มันเอาลงจักมันดำจักมันเอาลงไว้ดำจังว่า
น้ำ
อืม
มาจะทำ
ยังกาหาสิบยังกาเจ็ด อืม
รับกลางคืน รับกลางคืน
เราเดียว
พี่น้องเอ้ยพี่ลาก็สิได้ลาวเนอะอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
คิดจะเดิน อินไปเนาะ เอ้า
เพชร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 
จะเริ่มทางก็อิ่ม
เอาน้ำ
เออ
น่ะ
กินแล้วล่ะ
แม่ไป น้ำล้างกินได้ละ
นี่
น้ำน้ำ
ได้มันก็ง่าย
ง่ายได้อันเนาะ
อืมอืมยอดเลย ตุ๊บ ว่า ใส่
อืมสบายอันนั้นได้ได้ลาพี่ลาน้องได้บาทนึง
ลาไปใช้ ลายาผ้าเข่า
อืมลายาพระเขาแล้ว
เอาคลิปนี้ก็ซื้อลาพี่น้องเลยเด้อบ๊ายบาย
พักซ้ำ
ลงดำน้ำ